เผยโฉมหน้า ห้า ดาราป่วย แถมพวกเธอยังสตรองสุดๆ ยืนหยัดต่อสู้กับการป่วยเป็นโรคต่างๆ แม้กายจะป่วย แต่ใจของพวกเธอไม่ป่วยเลยค่ะ เชื่ออย่างมากเลยนะคะว่าหลายๆคนนะคะก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ แต่เรื่องเหล่านี้ไม่มีใครสามารถกำหนดได้จริงๆนะคะ บางคนนะคะก็ต้องเผชิญกับอาการป่วยที่หนักหน่วง อย่างเช่น ห้า ดาราสาวสวยนี้ค่ะ พิม พิมพ์มาดา นักร้องนักแสดงสาวสวย เธอนะคะนั้นป่วยเป็นโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ เธอตรวจพบก้อนเนื้อนะคะในท่อรังไข่ จึงผ่าตัดนะคะ และได้ตรวจพบเชื้อมะเร็ง โดยตอนนี้นะคะได้ทำคีโมครบทั้ง หก ครั้งแล้วค่ะ ถึงแม้จะป่วยนะคะ แต่เธอก็ยังสดใสไม่เปลี่ยนเลยค่ะ ล่าสุดนะคะก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพิมพ์ด้วยนะคะแหวน ฐิติมา ป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านมนะคะ ตอนนี้แข็งแรงขึ้นมากแล้วนะคะ แล้วก็ฉายแสงเสร็จสิ้นทุกขั้นตอนแล้วด้วย และอีกทั้งนะคะ เธอยังมีกำลังใจสำคัญอย่างลูกสาวสุดสวยด้วยเอมี่ กลิ่นประทุม เคยป่วยเป็นโรค เอช พี วี นานกว่า เจ็ด ปีเลยนะคะ และพบเซลล์ผิดปกติที่สามารถเจริญไปเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ด้วย แต่เธอนะคะก็ได้ทำการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั๊ก มยุรา เคยป่วยติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะคะ มานานกว่า ยี่สิบ ปีเลย โดยมีเชื้อที่อาจพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้เช่นกัน ทำให้ต้องรักษาตัวอย่างยาวนาน แต่ตอนนี้นะคะ เธอหายป่วยจากโรคดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสาวสวย สองพัน ปีเลยทีเดียว ปริยานุช ปานประดับ เธอคนนี้นะคะต้องเผชิญกับโรคที่รุมเร้าของเธออย่างหนักเลยนะคะ เธอผ่านการผ่าตัดมาแล้วกว่า เจ็ด ครั้ง แถมยังนั่งวีลแชร์มาถึง สอง ปี และเธอนะคะไม่สามารถมีทายาทสืบสกุลได้อีกต่อไปตามที่เธอได้ฝันไว้ แต่เธอนะคะก็ไม่ยอมแพ้ มีหัวใจที่แข็งแกร่งมากจริงๆค่ะ